ท่านคะ ฉันขอยกเลิกภารกิจได้ไหมคะ ฉันไม่ไหวแล้วอะเรื่องนี้มันหนักเกินกว่าจะรับไหวจริงๆค่ะ ฉันไม่อยากเห็นใครต้องตายอีก ฉันขอทบทวนอีกครั้งได้ไหมคะ ว่าจะสู้หรือถอย ค่ะ
นิด เธอกำลังทำอะไรอยู่ อย่าบอกนะว่าเปล่า ฉันสังเกตเธอมานานแล้วตั้งแต่ที่ร้านขายของโบราณ เธอบอกฉันได้ไหม
ฉันขอไม่บอกได้ไหมลุย
เป็นความลับงั้นเหรอ นิด เราเป็นเพื่อนกันนะ เพื่อนไม่ควรมีความลับต่อกัน
แล้วนายอ่ะ นายมีความลับอะไรอยู่หรือเปล่า นายกำลังทำอะไรอยู่ ฉันรู้สึกว่านายจะมีความลับมากกว่าฉันอีกนะ ถ้าไม่งั้นคงไม่เกิดเหตุร้ายแรงขึ้นกับผู้หญิงที่ชื่อนาฏหรอก นายบอกฉันได้ไหมล่ะ ถ้าบอกได้ ฉันก็บอกนายได้เหมือนกัน
ฉันบอกไม่ได้จริงๆ แต่สักวันหนึ่งเธอจะเข้าใจ
เหมือนกัน ฉันก็เหมือนนายอะลุย
โอเค เอาเป็นว่าเรามีความลับต่อกัน แต่ในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง ฉันอยากจะขอเธอ ถ้าเธอทำอะไรที่ไม่ปลอดภัยหรือเป็นอันตรายต่อตัวเธอเอง เธอหยุดได้ไหม ถอยออกมา
เพื่อนคนหนึ่ง
ไม่ต้องทำมันแล้วได้ไหม
แอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่เคยเปิดเผยไป
ฉันเป็นห่วงเธอ
ด้วยกลัวจะเสียใจจะเสียเธอ
ฉันไปแล้วนะ
ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียง
นายนี่ยังปากหนักเหมือนเดิมนะลุย
แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่ง
ลุย
สิทธิ์จะบอก
น้าขออะไรสักเรื่องได้ไหม
เรื่องอะไรครับ
ช่วงเนี้ย น้าขอให้ห่างยายนิดสักพักหนึ่ง ได้ไหมน้าขอละ
สักวันอาจให้รู้อาจบอกไป
ได้ครับ
ลุยต้องเข้าใจนะ
แต่เป็นเธอ
น้ามีลูกสาวอยู่คนเดียวอะ
คุ้นเคย ก็เลยต้องยับยั้งคอยชั่งใจ ปิดบังอยู่ตั้งนาน
ครับ
และ
ผมขอตัวครับ
อั้นใจ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่า มันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah. อยาก